สีสรรค์โลกสวย ดำเนินรายการโดย อาจารย์จินตนา เพ็งอุดม แพ่งนุเคราะห์
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังรายการสีสรรค์โลกสวยทุกท่านสำหรับวันนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังเราไปฟังกันเลยนะคะโรคไข้เลือดออกอาการสาเหตุรู้ทันป้องกันได้โรคไข้เลือดออกเป็นโรคติดเชื้อไวรัสที่มีการแพร่กระจายผ่านยุงลายเป็นโรคที่พบบ่อยในประเทศที่มีอากาศร้อนชื้นเช่นในประเทศไทยการรู้จักโรคนี้เป็นสิ่งสำคัญในการป้องกันและรักษาอย่างทันท่วงทีข้อมูลที่นำมาฝากท่านผู้ฟังครั้งนี้จะไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับโรคไข้เลือดออกตั้งแต่อาการสาเหตุและวิธีการป้องกันทุกข้อมูลที่จำเป็นจะถูกรวบรวมไว้ที่นี่เพื่อให้ท่านผู้ฟังได้รู้ทันและป้องกันได้ทันเวลาโรคไข้เลือดออกคืออะไรโรคไข้เลือดออกคือโรคที่เกิดจากการติดเชื้อไวรัสเดงกีซึ่งมี4สายพันธุ์โรคนี้มักพบระบาดในช่วงฤดูฝนโดยมียุงลายเป็นพาหะหลัก ในการนำโรคมาสู่มนุษย์ในอดีตผู้ป่วยส่วนใหญ่มักเป็นเด็ก แต่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมากลุ่มอายุของผู้ป่วยได้ขยายไปถึงวัยรุ่นและผู้ใหญ่วัยทำงานทำให้จำนวนผู้ป่วยมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องอาการไข้เลือดออกเป็นอย่างไรอาการของโรคไข้เลือดออกมักเริ่มต้นอย่างกระทันหันหลังจากได้รับการติดเชื้อ 2-7 วันโดยอาการหลักที่จะสังเกตได้มีดังนี้ 1. มีไข้สูงต่อเนื่องผู้ป่วยจะมีไข้สูง 38-40 องศาเซลเซียสซึ่งอาจยืดเยื้อได้ถึง 2-7 วัน 2. นะคะปวดศีรษะและปวดตามักรู้สึกปวดรุนแรงรอบดวงตาและมีอาการปวดศีรษะที่บริเวณส่วนหน้าและขมับ 3. ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อและข้อต่ออาการปวดเมื่อยส่วนใหญ่จะปรากฏบริเวณข้อต่อและกล้ามเนื้อทั่วไป 4. อ่อนเพลียผู้ป่วยจะรู้สึกอ่อนเพลียอย่างมากไม่มีแรงและอาจต้องการการพักผ่อนมากขึ้น 5. อาการคลื่นไส้อาเจียนเบื่ออาหารปวดท้อง 6. ผื่นที่ผิวหนัง อาจพบผื่นแดงกระจายตัวทั่วไปตามตัวและ 7. อาการเลือดออกง่ายเช่นมีเลือดกำเดาไหล ไอมีเลือดหรือมีจุดเลือดออกที่ผิวหนังทั้งนี้อาการและความรุนแรงของโรคไข้เลือดออกที่เกิดขึ้นในวัยเด็กและผู้ใหญ่นั้นไม่ต่างกันมากเนื่องจากอายุไม่ได้เป็นตัวชี้ชัดแน่นอนแต่ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างเช่นความรุนแรงที่ต่างกันของแต่ละสายพันธุ์รวมไปถึงพันธุกรรมของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกัน แม้จะป่วยเป็นโรคไข้เลือดออกสายพันธุ์เดียวกัน ก็มีอาการความรุนแรงไม่เท่ากัน การติดเชื้อครั้งที่ 2 มีโอกาสที่จะเป็นโรคที่รุนแรงมากขึ้น ไข้เลือดออกมีกี่ระยะ โรคไข้เลือดออกสามารถแบ่งออกเป็น 3 ระยะหลักๆ ตามอาการของความรุนแรงโรคได้ดังนี้ ระยะไข้สูง ไข้เลือดออกระยะแรกเรียกว่าระยะไข้สูง ซึ่งผู้ป่วยจะมีอาการไข้สูงต่อเนื่องมากกว่า 38 องศาเซลเซียส อาการนี้จะปรากฏหลังจากได้รับการติดเชื้อ 4-7 วัน และอาจมีอาการอื่นๆ เช่น ปวดศีรษะ ปวดตา ผื่นคัน และมีอาการอ่อนเพลียมาก ระยะนี้สามารถนานถึง 2-7 วัน ขึ้นอยู่กับสุขภาพโดยรวมของผู้ป่วย และสายพันธุ์ของไวรัสที่ติดเชื้อ ระยะที่ 2 นะคะ ระยะวิกฤตมักเกิดขึ้นหลังจากไข้ลดลง จะพบเฉพาะผู้ป่วยบางรายเท่านั้น ในระยะนี้ผู้ป่วยอาจจะพบกับภาวะแทรกซ้อนรุนแรง เช่น การรั่วของพลาสมาในหลอดเลือด ทำให้เกิดภาวะช็อก รวมทั้งอาการเลือดออกต่างๆ อาการในระยะนี้ต้องได้รับการดูแลรักษาอย่างใกล้ชิดจากแพทย์ เนื่องจากเป็นระยะที่อันตราย และมีโอกาสเสียชีวิตสูง ถ้าไม่ได้รับการรักษาที่เหมาะสม ระยะฟื้นตัว ระยะสุดท้ายก็คือระยะฟื้นตัว ซึ่งเป็นระยะที่ผู้ป่วยเริ่มดีขึ้น หลังจากผ่านพ้นระยะวิกฤต อาการปวดและอ่อนเพลียจะค่อยๆลดลง และสัญญาณชีพเริ่มกลับสู่ภาวะปกติ ระยะนี้สำคัญมากในการฟื้นฟูร่างกาย และสุขภาพโดยรวม ผู้ป่วยบางคนอาจเข้าสู่ระยะฟื้นตัว โดยไม่ผ่านระยะวิกฤตได้ ผู้ป่วยบางคนอาจต้องใช้เวลาหลายสัปดาห์ในการฟื้นตัว และกลับมามีสุขภาพแข็งแรงเหมือนเดิม วิธีการรักษาไข้เลือดออกสำหรับผู้ป่วยที่เพิ่งมีไข้ แนะนำให้พักผ่อนมากๆ ดื่มน้ำ รับประทานอาหารอ่อนๆ สามารถรับประทานยาพาราเซตามอลได้ ไม่ควรรับประทานยาไบโอโพรเฟนหรือแอสไพริน หากผู้ป่วยมีไข้ได้ประมาณ 3-4 วันแล้ว ไม่ลด แพทย์จะทำการเจาะเลือด เพื่อตรวจวินิจฉัยว่าเป็นโรคไข้เลือดออกหรือไม่ หากเจาะเลือดแล้วพบว่าเกล็ดเลือดต่ำ แพทย์จะแนะนำให้นอนโรงพยาบาล เพื่อรับน้ำเกลือและติดตามสัญญาณชีพอย่างใกล้ชิด เพราะผู้ป่วยอาจจะเข้าสู่ระยะวิกฤตได้ ปัจจุบันยังไม่มียาต้านไวรัสเดงกีโดยเฉพาะ โรคไข้เลือดออกเป็นแล้วกลับมาเป็นอีกได้หรือไม่ อย่างที่กล่าวไปข้างต้นนะคะ โรคไข้เลือดออกมีทั้งหมด 4 สายพันธุ์ เพราะฉะนั้นคนหนึ่งคนสามารถเป็นไข้เลือดออกได้ถึง 4 ครั้ง เช่น หากเป็นไข้เลือดออกสายพันธุ์ที่ 1 แล้ว หายแล้ว ร่างกายจะมีภูมิต้านทานไข้เลือดออกสายพันธุ์ที่ 1 ซึ่งจะไม่กลับมาเป็นซ้ำอีก แต่มีโอกาสที่จะเป็นไข้เลือดออกสายพันธุ์อื่น ๆ ที่เหลือได้ ซึ่งผู้ป่วยส่วนใหญ่ที่เป็นโรคไข้เลือดออกครั้งแรกนั้น อาการจะไม่รุนแรงมาก แต่หากได้รับการติดเชื้อเป็นครั้งที่2 อาการของผู้ป่วยบางรายจะมีความรุนแรงมากขึ้น แต่ก็พบได้กับคนส่วนน้อยเท่านั้น วิธีการป้องกันโรคไข้เลือดออก การป้องกันโรคไข้เลือดออกเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อลดความเสี่ยงของการแพร่ระบาด และความรุนแรงของโรค นี่เป็นวิธีหลักๆ ในการป้องกันโรค การควบคุมและกำจัดยุงลาย ยุงลายซึ่งเป็นพาหะนำโรคไข้เลือดออก ชอบวางไข่ในน้ำนิ่ง ดังนั้นควรกำจัดแหล่งน้ำขังที่อาจเป็นที่อยู่อาศัยของยุง เช่นถังน้ำ กระถางต้นไม้ และของเก่าที่สะสมน้ำฝนได้ ใช้ยากันยุง การทายากันยุงบนผิวหนังสามารถช่วยป้องกันการถูกยุงกัดได้ ใส่เสื้อผ้าที่คลุมเนื้อคลุมตัว ใส่เสื้อผ้าแขนยาว กางเกงขายาว และใส่ถุงเท้า เพื่อลดพื้นที่ผิวหนังที่ยุงสามารถกัดได้ ใช้มุ้งนอนนะคะ การนอนในมุ้งที่ปิดสนิท หรือมุ้งที่ได้รับการรักษาด้วยสารกำจัดแมลง สามารถป้องกันการถูกยุงกัดได้ตลอดทั้งคืน ติดตั้งมุ้งลวดและประตูมุ้ง ป้องกันไม่ให้ยุงเข้าในบ้าน ด้วยการติดตั้งมุ้งลวดบานประตูหน้าต่าง กำจัดพื้นที่เพาะพันธุ์ยุง ทำความสะอาดท่อระบายน้ำ และกำจัดสิ่งของที่อาจกักเก็บน้ำได้ รวมทั้งตรวจสอบว่าไม่มีน้ำขังตามจุดต่างๆรอบบ้าน ใช้สารกำจัดยุงในบ้าน สารพ่นฆ่ายุงในบ้าน ช่วยลดจำนวนยุงได้ ควรใช้ตามคำแนะนำเพื่อความปลอดภัยและประสิทธิภาพ การรับวัคซีน ปัจจุบันมีวัคซีนป้องกันไข้เลือดออกที่สามารถให้ได้กับผู้ที่มีอายุ 4 ปีขึ้นไป สามารถปรึกษาแพทย์ก่อนฉีดเพื่อรับคำแนะนำที่ถูกต้อง ไข้เลือดออกเป็นโรคที่ต้องให้ความสำคัญในการรักษาและป้องกัน การรู้เรื่องอาการระยะของโรคจะช่วยให้การรักษาและการป้องกันโรคมีประสิทธิภาพมากขึ้น ขอบคุณข้อมูลนะคะ รองศาสตราจารย์นายแพทย์นพพรอภิวัฒนากูล สาขาวิชาโรคติดเชื้อ ภาควิชากุมารเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล พักสักครู่นะคะ
ผิวหน้าสะอาดนุ่ม Honey V BSC Facial Foam Smooth and Soft โฟมล้างหน้าที่มีส่วนผสมของน้ำผึ้งและไฮโดรไลซ์คอลลาเจน ช่วยทำความสะอาดผิวหน้าได้อย่างหมดจด พร้อมให้ผิวหน้าเรียบเนียน นุ่มชุ่มชื้น เปล่งปลั่งและดูอ่อนเยาว์ ด้วยสารสกัดจากดอกไฮบิสคัสและน้ำผึ้ง ทำความสะอาดคราบเครื่องสำอางและสิ่งสกปรกได้อย่างหมดจดอ่อนโยน ปรับผิวให้เนียนนุ่มและกระจ่างใส หาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศ
Movie Club คลับของคนรักหนัง ช่องทางใหม่ของเมเจอร์ที่จะทำให้คุณไม่พลาดสิทธิพิเศษมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโปรลับ โปรพิเศษ เด็ดเด็ดปังปัง พร้อมอัปเดตข้อมูลหนังต่างๆ ให้คุณอินเทรนด์ก่อนใคร หรือจะรอบฉาย เช็คสาขา ก็ง่าย สะดวก รวดเร็ว รีบสมัครด่วน add ไลน์เมเจอร์กรุ๊ปแล้วกดเข้าร่วม สมัครตอนนี้รับคูปองส่วนลด 50 บาทสำหรับซื้อตั๋วหนัง และรับสิทธิพิเศษก่อนใครทันที สมัครเลย ห้ามพลาด
เพราะปัญหาในช่องปากส่วนใหญ่เกิดจากการขยายตัวของแบคทีเรียที่ก่อโรค ยาสีฟันซอลคิงเฮิร์บปรับสมดุลในช่องปากด้วยพรีไบโอติกกำจัดแบคทีเรียตัวร้าย ขยายแบคทีเรียตัวดี ช่วยลดปัญหาในช่องปากตั้งแต่ต้นเหตุ ลดกลิ่นปากยาวนาน ลดการสะสมแบคทีเรียที่ก่อโรค ลดการสะสมคราบพลัคคราบฟันผุ และหินปูน ป้องกันฟันผุ ลดปัญหาของเหงือกอักเสบ เหงือกร่น เหงือกบวมยาสีฟันซอลคิงเฮิร์บใช้นิดเดียว ปากสะอาดติดใจ ไม่เผ็ด ไม่แสบ ไม่ชาปาก
สุวรรณสเปรย์ ผลิตภัณฑ์สมุนไพรคลายเส้น ด้วยนวัตกรรมเบต้าไพนีน สารสกัดธรรมชาติจากมะกรูด ปราศจากสารเคมีตกค้าง เห็นผลดีกว่ายาไดโคลฟีแนค การันตีคุณภาพด้วยผลงานวิจัยและรางวัลอีกมากมาย สุวรรณสเปรย์ สร้างสรรค์สังคมสุขภาพดี ผลิตภัณฑ์ที่นักกีฬามืออาชีพยังเลือกใช้ ปวดตรงไหนใช้สุวรรณสิคะ
ใหม่ สเปรย์แก้ไอตราตะขาบ 5 ตัว บรรเทาอาการไอ ชุ่มคอ ละลายเสมหะ สามารถยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของอาการคออักเสบได้ 99.9% ภายใน 5 นาที ไม่ทำให้เกิดการดื้อยา ใช้ได้บ่อยเท่าที่ต้องการ ไม่มีน้ำตาล สะดวก พกพาง่าย ฉีดได้ตรงจุด ขนาด 20 มิลลิลิตร ราคาขวดละ 145 บาท หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วประเทศ
คุณกำลังฟังรายการสีสรรค์โลกสวย โดย อาจารย์จินตนา เพ็งอุดม แพ่งนุเคราะห์
ทางรายการขอแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ของบริษัท 5 ตะขาบซิมเทียนฮอจำกัด เขามีการผลิตสเปรย์แก้ไอตาตะขาบ 5 ตัว สเปรย์เนี้ยเหมาะสำหรับใช้บรรเทาอาการไอ อาการเจ็บคอ ละลายเสมหะ สามารถยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของอาการคออักเสบได้ถึง 99.9% ภายใน 5 นาที อันนี้จากผลงานวิจัยของสวทช.นะคะ ไม่ทำให้เกิดการดื้อยา สามารถใช้ได้บ่อยเท่าที่ต้องการ ที่สำคัญเขาไม่มีน้ำตาล สะดวกพกพาง่าย และฉีดได้ตรงจุด ขนาดของขวดนะคะ 20 มิลลิลิตร ราคาจำหน่ายขวดละ 145 บาท มีวางจำหน่ายที่ร้านขายยาทั่วประเทศ ทุกท่านสามารถเข้าไปเลือกซื้อมาไว้ใช้กันได้เลยนะคะ จากเดิมเราจะเห็นยาอมแก้ไอตาตะขาบเป็นยาเม็ดนะคะ ปัจจุบันเขามีตัวสเปรย์ค่ะสำหรับพกพาได้สะดวกก็ลองไปเลือกซื้อดูกันนะคะกำลังใจที่ลูกคนนี้อยากได้รับในทุกครอบครัว มักจะมีใครคนหนึ่งที่ต้องเสียสละ เสียสละทั้งเวลา หน้าที่การงาน ความฝัน ความสุขส่วนตัว เพื่อทำหน้าที่สำคัญที่สุดในชีวิต การดูแลพ่อแม่ที่เจ็บป่วยในยามชรา บางคนต้องลาออกจากงาน บางคนต้องทิ้งโอกาสในชีวิต บางคนต้องแยกจากลูกจากสามีภรรยา เพื่อมาทำหน้าที่ที่ใครหลายคนไม่เคยเห็น เขาไม่ได้ขอคำชม ไม่ได้ร้องขอคำขอบคุณ แต่ลึกๆแล้ว ลูกคนนี้แค่ต้องการกำลังใจบ้าง เพราะคนที่ดูแลก็ต้องการคนดูแลใจ ความเหนื่อยสะสมอาจไม่แสดงออกทางสีหน้า แต่สะสมในน้ำตาที่ยังไม่ทันไหล ความเครียดอาจไม่ร้องออกมา แต่กลายเป็นเสียงเงียบในมุมห้องทุกคืน สิ่งที่หมออยากฝากถึงทุกครอบครัววันนี้ก็คือ ให้เราอย่ามองข้ามผู้ดูแลคนในบ้าน เพราะพวกเขากำลังทำหน้าที่อันล้ำค่าที่สุดในชีวิตมนุษย์ การตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ 3 เทคนิคง่ายๆนะคะ ที่จะช่วยเยียวยาใจของผู้ดูแลในบ้าน บอกรักให้บ่อยขึ้น แค่ประโยคสั้นๆ อย่างที่บอกว่าขอบคุณที่ดูแลพ่อแม่นะ เรารักเธอนะ มันอาจไม่เปลี่ยนสถานการณ์ แต่มันเปลี่ยนหัวใจที่อ่อนล้าให้กลับมาชุ่มชื้นได้อีกครั้ง ถามด้วยใจว่าเหนื่อยไหม คำถามนี้ไม่ใช่การถามเพื่อเอาคำตอบ แต่คือการเปิดพื้นที่ให้ระบาย การยอมรับว่าเขาเหนื่อยจริงๆ และไม่ต้องเข้มแข็งตลอดเวลาก็ได้ 3 นะคะ ช่วยเหลือโดยไม่ต้องให้ร้องขอ อย่ารอให้เขาบอกว่าช่วยหน่อย แค่สังเกตหรือยื่นมือไปช่วยเขา เช่น พาแม่อาบน้ำบ้าง ซื้อของใช้จำเป็น ดูแลบ้าน หรือแค่เปลี่ยนเวรดูแล สิ่งเล็กน้อยเหล่านี้ กลายเป็นพลังยิ่งใหญ่ในใจเขาเสมอ การดูแลไม่ใช่หน้าที่ แต่มันคือสิ่งที่ทำด้วยหัวใจ อย่าปล่อยให้ลูกคนหนึ่งต้องรับผิดชอบทั้งครอบครัวเพียงลำพัง อย่าปล่อยให้คนที่ดูแลกลายเป็นคนที่ถูกมองข้าม และอย่ารอให้พ่อแม่จากไป แล้วเพิ่งมาช่วยกัน เพราะเมื่อลูกๆช่วยกัน รักกันแบ่งเบากัน พ่อแม่ก็จะรู้สึกอบอุ่นหัวใจ แม้จะป่วยติดเตียง ก็ไม่รู้สึกโดดเดี่ยวเลย ขอให้กำลังใจผู้ดูแลทุกคนที่กำลังทำหน้าที่อันสูงส่งนี้ แม้จะไม่มีรางวัล ไม่มีคำยกย่อง แต่หมออยากบอกว่า คุณคือผู้ที่เสียสละที่มีคุณค่ายิ่งในสายตาของฟ้าและหัวใจของพ่อแม่ และขอฝากให้ทุกครอบครัวช่วยกันโอบอุ้มหัวใจของผู้ดูแลในบ้านไว้ให้มั่น เพราะหากหัวใจของผู้ดูแลล้าเกินไป การดูแลก็อาจจะพังลงทั้งระบบก็ได้ครับ ด้วยความห่วงใยจากหัวใจ นายแพทย์เก่งพงษ์ตั้งอรุณสันติ หมอเก่งนะคะ อายุรแพทย์ โรงพยาบาลผู้สูงอายุและศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูเชอร์เซอรี่โฮมอินเตอร์เนชั่นแนลรู้ไว้ก็ดี เมื่อเข้าสู่วัยชรา ไม่มีเงินบำนาญ ไม่มีเงินออม พึ่งพาลูกก็ไม่ได้ แล้วฉันจะอยู่ยังไง นี่คือ 5 วิธีที่ฉันเลี้ยงตัวเองได้ แม้ไม่มีใครดูแล ข้อแรกนะคะ ใช้วิธีเรียบง่าย ไม่ซื้อของฟุ่มเฟือย ทุกบาทคืออนาคต เลือกซื้อเฉพาะที่จำเป็นจริงๆ 2. ปลูกผักกินเองหลังบ้าน ลดค่าใช้จ่าย แถมได้ผักปลอดสารทุกวัน 3. ขายของเล็กๆหน้าบ้าน เช่นขนม น้ำสมุนไพร หรือของมือสอง ได้รายได้เล็กๆทุกวัน 4. ออกกำลังกายเบาๆ สม่ำเสมอ ไม่ต้องพึ่งยา ไม่ต้องหาหมอบ่อย 5. หัดอยู่คนเดียวให้เป็นสุข อ่านหนังสือฟังวิทยุ เขียนบันทึก ไม่เหงา ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่มีเงินไม่ได้แปลว่าไม่มีคุณค่า อยู่ให้มีศักดิ์ศรีด้วยแรงและใจที่ยังมี ขอบคุณข้อมูลนะคะ จากเพจรู้ไว้ก็ดี
มีจำหน่ายแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ Arty Professional Super Perfect Powder SPF 25 PA++ แป้งขั้นเทพ แป้งผสมรองพื้น ควบคุมความมัน กันน้ำ กันเหงื่อ สีแป้งไม่เปลี่ยนระหว่างวัน ผิวหน้าเนียนสวยใส มั่นใจตลอดเช้าจรดเย็น พร้อมปกป้องผิวจากแสงแดด ด้วยค่า SPF 25 PA++ มีทั้งหมด 2 โทนสีให้เลือก สี C1 สำหรับผิวขาว และสี C2 สำหรับผิว 2 สี หาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นสาขาใกล้บ้าน ราคาพิเศษ 199 บาท จากราคา 690 บาท ใกล้ที่ไหนช็อปที่นั่นนะครับ
Movie Club คลับของคนรักหนัง ช่องทางใหม่ของเมเจอร์ที่จะทำให้คุณไม่พลาดสิทธิพิเศษมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโปรลับ โปรพิเศษ เด็ดเด็ดปังปังๆ พร้อมอัปเดตข้อมูลหนังต่างๆ ให้คุณอินเทรนด์ก่อนใคร หรือจะรอบฉาย เช็คสาขา ก็ง่าย สะดวก รวดเร็ว รีบสมัครด่วน add ไลน์เมเจอร์กรุ๊ปแล้วกดเข้าร่วม สมัครตอนนี้รับคูปองส่วนลด 50 บาทสำหรับซื้อตั๋วหนัง และรับสิทธิพิเศษก่อนใครทันที สมัครเลย ห้ามพลาด
จากตำนานเล่าขานโดยชาวอียิปต์โบราณ ถึงผักสำคัญประจำถิ่น ผักโมโรเฮยะ หรือผักพระราชา สมุนไพรที่มากด้วยคุณค่า สู่การค้นคว้าและพัฒนา ยาสีฟันสมุนไพรสูตรเข้มข้น ยาสีฟันซอลคิงเฮิร์บใช้นิดเดียวปากสะอาดติดใจ ไม่เผ็ด ไม่แสบ ไม่ชาปาก
สุวรรณสเปรย์ผลิตภัณฑ์สมุนไพรคลายเส้นด้วยนวัตกรรมเบต้าไพนีนสารสกัดธรรมชาติจากมะกรูด ปราศจากสารเคมีตกค้าง เห็นผลดีกว่ายาไดโคลฟีแนคการันตีคุณภาพด้วยผลงานวิจัยและรางวัลอีกมากมาย สุวรรณสเปรย์สร้างสรรค์สังคมสุขภาพดี ผลิตภัณฑ์ที่นักกีฬามืออาชีพยังเลือกใช้ ปวดตรงไหนใช้สุวรรณสิคะ
สเปรย์แก้ไอตราตะขาบ 5 ตัว บรรเทาอาการไอชุ่มคอละลายเสมหะ สามารถยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของอาการคออักเสบได้ 99.9% ภายใน 5 นาที ไม่ทำให้เกิดการดื้อยา ใช้ได้บ่อยเท่าที่ต้องการ ไม่มีน้ำตาล สะดวกพกพาง่าย ฉีดได้ตรงจุด ขนาด 20 มิลลิลิตร ราคาขวดละ 145 บาท หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วประเทศ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนที่จะจบทางรายการสีสรรค์โลกสวยและทีมงานละครวิทยุคณะเกศทิพย์ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนรายการดังนี้ค่ะ บริษัท 5 ตะขาบ ซิมเทียนฮอจำกัด ผลิตภัณฑ์สเปรย์แก้ไอตราตะขาบ 5 ตัว บริษัทเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์กรุ๊ปจำกัดมหาชน โรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์บริษัทไลออนประเทศไทยจำกัด ผลิตภัณฑ์ยาสีฟันซอลตีพลา และยาสีฟันซอลคิงเฮิร์บบริษัท ICC International จำกัดมหาชน กลุ่มผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง BSC บริษัทเบนสุจำกัด ผลิตภัณฑ์ สุวรรณสเปรย์รายการก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกันครั้งต่อไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุข สวัสดีค่ะ
แนะนำรายการหรือสนใจโฆษณา ติดต่ออาจารย์จินตนา เพ็งอุดม แพ่งนุเคราะห์ โทรศัพท์ 062 396 5298 062 396 5298